สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่ในการ It's 3 Pin นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ผจญภัยดินแดนมังกรนะครับผมนี่ก็อาจจะเป็น EP แรก
ดราก้อน
<laughs> สำหรับการทำ Minecraft แบบลงมอดแบบนี้ ก็เรื่องนี้มากับ2คนก็คือคุณข้าวปั้นกับแขกรับเชิญสุดพิเศษคือคุณวินจากช่องวินคุงใช่ไหมแนล
ใช่บินคุง
ครับ
เย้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  bro
โอเคครับป่ะก็เปิดมาก็
จะมืดแล้ว
มืดแล้ว เรารีบตัดไม้แล้วทำอะไรกันดีกว่านะฮะ เฮ้ยมีอีกาด้วยทุกคนคือในนี้มอดเนี่ยคือคุณวินเขาลงมาหลายยานมากเช่น นกอีกาอย่างเงี้ย ใช่ปะ
ใช่เออ
แล้วเรา
อ้าว วินหายไปไหน
พูดเลย
เฮ้ยซอมบี้เด็กที่เป็นวิลเลเจอร์อ่าฮะ
คืนแรกเลยเหรอเจ้า
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
มีหมู่บ้านแถวๆนี้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย ผมกด F block เฉยเลยไม่ใช่
กด
เปิดอะไร F box F box ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมกดผิด
ผมก็งงดิ
เออ เหลือครึ่งหัวใจแล้ว
ผมเอง เฮ้ยหลังคุณอะ
โอ
เอ้ย
เรียบร้อย
้
มันตีกันได้ไหมเนี่ยตีกันไม่ได้
โอเค เดี๋ยวเรา
พี่วินมันตีกันได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้นะ
จำไม่ได้อะจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ เอ้า
โอเค
เดี๋ยวลองตีพี่เป็น
ตายเถอะ
โอ้ได้เดี๋ยว
ตีได้
ผมขอไม้อันนึง จะลงข้างล่างกันละ
อยู่ใต้ดินอะ
ความ ของผมก็คือผมจะลาก ไอ้นี่ <laughs> มันตกมาแล้วมันทำอะไรผมไม่ได้แล้ว
โอ้โหว้าว โอ้ แม่นายสิ
อะ
เฮ้ยใครเสกเมดมาแล้ว
ใครเสก
ฮะเมดใครอ่ะ
ผม
โอ้ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่เมดเราไม่ใช่เมดเรา
เมดเรา เนี่ยทุกคน
อ๋ออันไอเมดอันนั้นมันจะตีเราใช่
มีพวกสัตว์อะไรต่างๆแปลกๆมากเลยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอะไรยังไง ผมจะสามารถสู้เขาได้ไหม
อุ้ย skeleton
สู้ได้อยู่แต่ว่ามันก็โหดอยู่
แล้วผมทำยังไงดี
มันน่ารำคาญช่วงแรกอะมันไม่ได้โหดหรอกแต่มันน่ารำคาญ
เฮ้ยเวลามันไม่มีสัตว์นอนด้วยทุกคน อ๋ออันนี้มัน
เออ
เอ้าเฮ้ยคุณวินตาย
แล้วดิผมเกิดน่าจะไม่ไกลนี่ไง
เดี๋ยวผมทำกล่องไว้ดีกว่าเอ้ย
ไม่มีใครมา
กลัวอย่างเดียวเลยกลัวน้องเมดหายกลัวตายแล้วน้องเมดหล่น
อ๋อ นี่ไม้คุณปะ
เมดทำอะไรได้
เนี่ยตัวเนี้ยมันช่วยเรานะทุกคนมันคือตัวอะไรผมไม่รู้อะ
ไม้
คอมเมนต์หน่อยว่าน้องคืออะไร
อาจจะหนีก็ได้
เฮ้ยเราเลี้ยงคนนี้ไว้ดีกว่าเห็นไหมเพื่อน
ไปเลี้ยงเลยอะ
เลี้ยงซอมบี้อ่ะเคยเล่นมา <laughs> นบาย8อ่ะ
เออ แล้วนี่
โอเคปิดไปละ
สร้างฐานใต้ดินก่อน
โอเคเดี๋ยวตอนแรกคือต้องหาของอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วกัน แล้วผม
ไม่
หาพวก นี้ให้
ขุดเหมือง เอ้ยขุดไหมเออไม่น่าเลย
ผมหาพวกเสบียงให้พวกไม้
ทำไม
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้มีบอกนะครับว่า แต่ละสัตว์มีอะไรบ้างก็คือไอตัวที่เราเจอเมื่อกี้นี้น่าจะเป็น อ๋อก็คือแต่ละสัตว์มันสามารถทำนี้ได้ใช่ไหมคุณวินไอพวก อาวุธของพวกมันอะบางอันอะพวกนกเนี่ยทำรองเท้าได้ปะ
อ่า บางตัวมันทำได้
มี มีจระเข้ด้วยเหรอ เจ้า
มันน่ากลัวมากเลยจระเข้มันน่ากลัวสำหรับเราตอนแรกๆอะแต่ถ้าเรามีของมันไม่น่ากลัวหรอก
อ๋อ
มีใครมาอยู่บ้านต้นไม้ใต้ดินกับผมไหม
มันลากเราได้อะมันงับแล้วมันลาก
บ้านต้นไม้ใต้ดินมันมีด้วยเหรอ
มีใครมาอยู่ เนี่ย
พี่ไม่เคยเห็นนะ
อะไรอะ สร้างไว้แล้วนี่
นี่ไง
<laughs> เฮ้ยแต่เราก็ต้องย้ายบ้านอยู่ดี
ใช่เราสร้างแบบอยู่เฉยๆ
ไม่ใช่
อยู่เฉยๆก่อน
ชั่วคราว
ผมปักท็อตให้แป๊บนึง
มันคือตัวอะไรอะผมไม่รู้ทุกคนมันไม่มีหนังสือมันได้บอกหนังสือด้วยนะอ๋อนี่ไง
ตามมาก่อน
Tasmania Devil ฮะ มันทาสนี่ว่า ใน
ตัวอะไรวะ
นั่นน่ะตัวนี้ตูนน่ะเคยดูกันว่าที่มันปั่นไม้อะ Tasmania Devil ว่าแล้วทำไมมันช่วยเราโอ้โหผมพูดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะเหี้ย
ตุก
พี่เป็นผมได้ยินเสียง
ไงเจอละโอ้โห
อะไรอะ
ผมไม่มีอาหารกิน
เกลิตันเหรอ
สัตว์ประหลาด
กำลัง
ใช่ไม่ใช่เป็นสัตว์ประหลาด ปล่อย
เสียงเหมือนหมาคู่อะ
<laughs>
แต่แล้วผมหิวไอโคบัตนี่มันกินไม่ได้นี่
ใช่
เออมันกินไม่ได้
ป้าทุกคนเราย้ายถิ่นฐานกันดีกว่า ว่า
เหมือน
อยู่ตรงนี้ไปก็ไม่น่ามีอะไรนะครับป่ะ
อืม
นั่นตัวอะไรอ่ะ
ตรงนี้มีถ้ำ
หมีเหรอ
ใหญ่
ไหนอะ
นั่นอ่ะ
ระวังนะหมีมันโอ้โหหมีมันตีแรงมาก
ผมตายแล้วแหละผมเหลือ2ชีวิตเนี่ย หาอาหารอยู่
เฮ้ย หา
อยากได้แกะตอนเนี้ย
เฮ้ย พี่ ไม่ลงน้ำอ่ะปลาแซลมอนเต็มเลยนะปลาแซลมอน
เราจะได้ ทำจุด save ได้
ปลามันกัดปะ
ไอ้การ์ด
ไม่ปลาไม่กัดแต่มันมีบางตัวที่มันกัดนะ
เฮ้ย
ที่มันมาจาก mod อะแต่ถ้าแซลมอนเฉยๆก็ไม่กัด
โอเครอดรอดรอด ดีนะ โอเคถึงละ ชั้นบน
พวกพี่ไปไหนพวกพี่ไปไหนกันแล้วนะ
แบกิวเขาบอกว่
ดูใน map
าให้หาที่สูง เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ครับแมปไม่โหลด เดี๋ยวนะ
ถ้าเปิดเซิร์ฟ map มันจะไม่โหลด
อาหมู
ผมจะฆ่าทุกตัวที่ผมฆ่าได้ อาหารเป็นสิ่งสำคัญมาก
โอ้แอปเปิลทองเหี้ย
แอปเปิลทอง
ไอ้แกะดำฆ่าเลยดีกว่าเอาเนื้อมา
พี่อยากรู้ว่าไอ้แดงๆข้างล่างนี่หมายความว่าอะไร monster เหรอ
ไม่รู้ เฮ้ยพี่
ใช่ก็ได้
ตรงนี้โคตรอุดมสมบูรณ์นะมีแต่หมู
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
มีแต่หมูกับหมา
ไม่มีหมามีแต่หมู
<laughs>
ตอนนี้เรายังเจอพวก
มีแต่หมูที่ไม่หมานไอ้พวกไม่หมาน
ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีไปเหมือนกันนะทุกคน
โอ้โห
ผมจะไม่ฆ่าลูกหมูผมจะให้มันทรมานแล้วมันจะมาแก้แค้นผม
เจอน้องแฟรี่บินได้แม่งเอ้ย
ว้าว
เราเคยเจอนี่
ใช่มันจะฆ่าเรา
เฮ้ยถ้า
ฮะ
เราฆ่าแมงวันนี่มันจะ
ผมเจอบ้านแม่มด
เฮ้ยไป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 
เจอเสือเหรอ
มีแมวดำด้วย
เอ้ยเหี้ย
แมวดำ
พี่อยากให้แมวดำ
โอ้ อย่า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 มีแม่มดอยู่ข้างในบ้าน
เดินผ่าน แต่โอไม่ควร
ไม่ใช่เสือละ
โอ้โหมันมาแล้วมาแล้วเอาหนีหนี
วิ่งสิรออะไรล่ะ มันปลามาแล้วไงทุกคน
เราไปโจมตีภาษาฆ่ามันดิ
เฮ้ยเราต้องขุด
ตอนนี้เขาไปไกลมากเลยนะครับผม เริ่มตามไม่ทันละ
เราต้องที่ไว้เลย
แป๊บนึงไกลไกล
พี่อินผมมีเนื้อหมู11นะวัววัวหนีหนี
นี่ก่อนนี่ก่อน
หรือเราฆ่ามันดีพี่ปิ๊น
เอาปั้น ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่โอ้ย
เอาไป เอา
โอ้ย
ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ไปแล้วเอาปั้น ลาก่อน
อันนี้ดูตาสารยิ่งใหญ่
เอาปั้นหนี มันไม่ยิ่งใหญ่แล้ว มันไม่ยิ่งใหญ่แล้วที่ว่าหนี
นี่เธอ
ช่วงต้นเกมลูกไม่ใช่ late game
เกมเราถึงบวกได้นะ
นี่พี่ก็พร้อมอยู่นะเขาปั้นนะ
อันนี้ผมเจออาหารอะไรผมเก็บหมดอะ
โอ้ อ๋อมันเป็นไม่ใช่มันเป็น weakness แบบ เขาปั้น พี่ฝากเก็บของด้วย เขาปั้นพี่ฝากเก็บของด้วย
ไอ้เบอร์รี่มันเพิ่มน้อยมากเลยอ่ะ
เขาปั้น พี่รอด แต่พี่ติด <laughs> slow
ศูนย์ หนีหนีแล้ว
อยู่ไหนอะ
เยี่ยมมาตรงมาตรงมา
1 นาทีอะเจ้านม
ปีนแม่มดมันยังตามพี่ไม่เลิกเลย
ใช่เลย
โอ้เสียงแก้วแตกใกล้หูฉัน
เราไปหาพี่วินดีกว่า
ฮะ ทำไมทางอย่างนี้กับพี่หาพี่วินนะ
<laughs>
อุ้ย
นี่ไง
เจอกันแล้วเหนื่อยวะ เออว้าว
เออ
วินจัดการมัน
ตั้งรากฐานก่อน ไหน
นั่นน่ะ เปิดมาปุ๊บ เออ
โอ้อยู่ในที่มืดแล้วแบบไอ้พวกสัตว์นี่มันตาเรืองแสงเลย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่
และคูณอ่ะ
มันจะตาเรืองแสง
และคูณมันตาเรืองแสง
โอ้แต่จากที่สำรวจมาไปข้างหน้านั้นไม่ค่อยเจออะไรสักเท่าไหร่
วางสองเตาไปเลย
เออมันมีอาวุธที่มันอัปเกรดขึ้นมาไหมอะแบบไม้ที่มันแตกต่างไป
ไม่มีอ่ะ
ไม่
มีกระจกแล้วก็มีเตาแบบ diamond ด้วยเหรอ
มีเตาไดมอนด์ด้วย
ใช่ อัปเกรดเตาได้อัปเกรดกล่องได้
เตานี่อัพเป็น diamond ได้อะไรเหรอ
มันจะเผาเร็วขึ้น
ไม่มีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋า
อืม
ใช้หนังเหรอ
ใช่กระเป๋า
กระเป๋ามันต้องใช้เตียงนอนที่ทำจากขนแกะอย่างเดียวไม่ต้องใช้ไม้อ่ะเป็นแบบที่นอนปูพื้นอ่ะแล้วก็
โอ้ย
มีไอ เหล็กกับกระจก กระจกอย่างละ7ใช้ ข้างละ2อันก็14แล้วก็ใช้เหล็กอย่างละ2ก้อนก็4ก้อน
กระจก กระเป๋าแบบ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ถ้าเป็นกระเป๋าพวกอัปเกรดนี่มันจะโหดขึ้น
มันแค่ถ้าแบบเป็นกระเป๋าธรรมดามันก็กระเป๋าธรรมดาแต่ถ้าอัปเกรดมันจะสวยขึ้นแค่นั้นเอง
สวยขึ้นนะ
เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งเลยดีกว่า ผมหนีพวกนี้แหละอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเยอะกว่านี้ แต่น่าจะปลอดภัยกว่านี้ผมไปแล้ว
ไปเอาไป
โอ้โห ผมไปดูบ้านแม่มดให้แล้วกันมีอะไรหรือเปล่า พระเจ้าสไปเดอร์โอ้โห มากอดผมเอ้ยผมเจอตัวอะไรด้วย
เฮ้ย Enderman
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยผมเจอผีหัวขาด
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยใช่ป่ะ
ไหนไหนไหน
ไม่ผีหัวขาดป่ะไม่ใช่อ่ะมันคือปีศาจอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไหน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 
แบบตัวสูงๆอ่ะ
อ้าวอ้าวใช่เลยหนีเลย
มันก็
โอ้
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
เด็กนะ
โอ้ เราอ้อมแล้วกัน
มันมาจากมอสปีศาจแน่นอน
โอ้เราเจอโอ้โหคุณวิน แล้วผมเจออะไรอีกก็ไม่รู้อะ
เยี่ยม
ไอพวกไม่มีหน้ายิ้มยิ้มอะไอหน้าแบบเฉยๆอะใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้อะ กำลังขมุจ่อซอมบี้อยู่
นั่นแหละ
โหนี่มันโอ้โหอันตรายแบบ100%เลยนะมาครับตอนกลางคืนน่ะ
ใช่ มีน้องเมดด้วยนะ
แต่ว่าถ้า เราไปบ้านแม่มดได้เราจะปลอดภัยขึ้นนะทุกคน เพราะว่า
จะมีที่อยู่เป็นแบบนี้แหละ
มีที่อยู่อย่างน้อยแต่ผมไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้โหเหมือน
เออปลอดภัยแล้ว
มันมีตัวอะไรเกิดแล้วแบบพูดออกมาทีเดียวเลยอะ
ใช่เลย
ระวัง Enderman ด้วยไหมใกล้เช้าอะใกล้เช้าอะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
มันเริ่มสว่าง
เออ
โอ้โห
เนี่ยได้ไง
เต็มเลย
ใกล้เช้าแล้ว
โอเคมีบ้านแม่มดแล้วผมปลอดภัย
อ่ะ ถือว่าแล้ว
อุ้ยซอมบี้น้ำ
เฮ้ยตอบไหม
อุ้ยดรอปทองปะ
แต่ผมไม่ได้ทองทำไมผมรับไม่ทัน
โอ้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะ โอ้ นั่นน่ะเหมือนอ๋อเป็น Grim Reaper ป่ะ น่าจะใช่นะ แบบ
ไปไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยมัน drop อะไรคือสีแดงๆเหรอ ไปแล้วผมเก็บแล้วผมไปแล้ว
Creeper
มัน
Creeper
ของจากมอดมันอ่ะมีเคียวมีอะไรแบบนี้
มันเป็นตัวพีอ่ะ
Creeper
โอ้โห
โอ้โหตัวเหี้ยอะไร
ตัวบักเอกเลย
อะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะแต่เราเก็บมาแล้ว
ตัวอะไรอ่ะมันถือสาม
<laughs> หนีมาเร็ว วิ่งมาเร็ว
มันถือสามเงาเลยมันหนี
ขอให้รอด
อยู่ไหนกันเนี่ย
ขอให้รอดปลอดภัย
ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะผมเจอไอ้ตัวเนี้ยคุณวินไอ้ที่มันคล้ายๆ Grim Reaper ถือเคียวอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละไอตัวนั่นแหละ
ทำไมมันโหดเหรอ
ให้รอดปลอดภัยมันโหดมันโหดหมดอะ ไอตัวใหญ่ๆอะโหดหมด
ผมตีมันไม่เข้าแล้วมันมีกระดิ่งด้วยตัวเนี้ย
เราต้องฆ่ามันนะไอตัวเนี้ย
โอ้ย
มันเดินช้าอยู่ เฮ้ยแต่ฆ่าไอเมดนี่ก่อนดีไหมเนี่ย
โอ้โหตีแรงมากตีแรงมาก โอ้
สูตร super uppercut อ่ะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ใช่สูตร super uppercut อ่ะ
โอเคเนี่ยผมได้บัตรอัปเกรด material บัตร stone sharp อ่ะเออ
อืม
ผมไม่ได้เลย
ผมแบบแล้วผมก็เก็บเท้าแกะมาด้วยเอ้ยเท้ากระต่าย โอ้ทุก
เฮ้ยเท้ากระต่ายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บอกเลยมันยากยากกว่าหาเพชรอีกนะผม
ผมเลยไปฆ่ามันไหม
ใช่เหรอได้มาสองเอ้ยมันได้มาสามอัน
เฮ้ย
ป่ะ
อุ้ยทำไมดวงดีจังอะ
มัน drop อะอยู่ดีมันก็ drop
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
เอาไว้ จำบูท
เนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ย ตอนผมจะหามันไม่ drop เลยเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันอันนี้มันหนอนนี่นะ
เนี่ย ใช่เหรอ
ไม่ใช่เท้ากระต่ายใช่มันหนอน
มันหน้าไม่เหมือน
มันคล้ายๆกัน
เออขอโทษ
บ๊ายบาย
<laughs> หนอนมันได้จากการฆ่าแมงวันมั้งถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอีกพอยต์เต็มเลยอะเราไม่รู้มันคืออะไร
โอ้
ผมได้ขวดเลือดด้วยขวดเลือดทำไปได้ปะ
อืม
มาได้
พี่อย่าฆ่าผมเลย
ครบไหมเนี่ยได้ทุกคนแล้ว
เอ้ยเจออีกหนึ่งเอ้ย
เฮ้ยผมเจอ biome ไอเนี่ย
โดนลัด
biome
นี่ผมมี5 อันพี่เมาดิ
ผมเจอ
เอาพี่วินเมาดิ เอาตัวนั้นก็ได้
เอาไอ้ตัวนี้ก่อน
biome
พี่
biome อะไรนะ
ไบโอม
พี่มี3 อันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
biome ไอเนี่ย
โอ้
biome น้ำแข็งอุ้ยแล้วเจอนกยักษ์เวรแล้ว
แต่นั้นถ้ามันหนี
มันไม่เล่นกับผมแน่ๆที่รู้ก็คือมันไม่เล่นกับผมแน่ๆ
ผมควรครับ
ทำไมคุณเจอแต่นกเนี่ยอะไรก็นกอะไรก็นกโอ้
เพราะว่าพี่ปิ๊นนก
เจอนกเยอะมาก โอ้โห ปักโอ้ย
ผมเจอหมีเนี่ยโอ้
พี่ปิ๊นเจอแต่นกเพราะว่าพี่ปิ๊นเป็นนกนี่
ผม
สำหรับคนที่เอาไว้ผจญภัยนะผจญภัย
ผมเป็นไง
อ๋อคุณเจอ
เฮ้ยแล้วเจอนี่ด้วยคุณวินอะไรเนี่ย
อะไร เอา
โอ้ย
มันเป็น เป็นเหมือน กลมๆคล้ายๆ R2D2 อ่ะ
นะ
เนี่ย เฮ้ยผมเจอยักษ์ เฮ้ย
ยักษ์
ยักษ์
ใช่ไซคอบหรือเปล่า
ตาเดียวอ่ะ ใน
เออใช่ไซคอบ
เนี่ยใน God of War แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อะไร
มันก็อะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นไบโอมของมันอย่าไปยุ่งกับมันเลยตัวนั้นแม่งตีแรง อาจจะดอกเดียวไปเลยก็ได้
อยากรู้ข้างในนี้มีอะไรขออนุญาตโซน
อ๋อไม่มีอะไรมีแต่ก้อนหิน อาจจะก้อนหิน
เจ้า
หนีมันก่อนดีกว่า มันจะเห็น
แน่นอน
เอออย่า อย่าให้ไม่เห็นเราเลย
เฮ้ยผมเจอแกะผมทำเตียงได้แล้ว
ถ้าเราจะสู้กับมันเราต้องมีธนูอะเรายิงให้ตามันบอดก่อน
อ๋อ ตามมันบอดด้วยเหรอ
แต่ถ้าเรายิงตามมันมันจะแบบเหมือนแบบตนสตันอะ
หิว
เหมือนกันเฮ้ยหมู พี่ขวัญ
ผมทำ
เดี๋ยวผมทำเตาดีกว่า
โอเค
ทุกคนนะมันอาจจะดูแบบเป็น part ที่ยังไม่ค่อย ลง ร่องลงรอยสักเท่าไหร่นะ
เราไม่มีจุดหมาย
ใช่ตอนนี้คือกำลังไอ้นี่อยู่แบบเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามี
เรามีของทุกอย่างในเกมเลย
แบบเขาเรียกว่าอะไรเรากำลังหาอะไรแบบ สำรวจก่อนนะว่าแบบ เจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
มันจะมี biome หนึ่งที่ชื่อว่าสกายแลนด์น่ะ มันจะเป็น biome ที่แบบสวยมากผมอยากสร้างบ้านบนนั้นอ่ะ
โอ้
เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่เสือละ
เฮ้ยผมเจอบ้านอะไรไม่รู้ตรงนั้นน่ะเฮ้ยวิหารอะไรไม่รู้นั่นน่ะ
ต้นไม้หรือเปล่า
ไม่วิหารเลยคุณวินเนี่ย เห็นป่ะเขาปั้น
มองไม่ ยังไม่เห็นยังไม่
ด้วย
แต่อีกาเต็มเลยอ่ะ
แบบ มันยังไม่โหลด
ใช่นะนั่นน่ะ วิหารอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นอะไร
อ๋อ
อยู่ปราสาทเมดูซ่า
เหรอ
ใช่ข้างใต้มีเมดูซ่าอยู่ใช่
ฮะ เอา
รอแล้วล่ะ
แล้วเราทำไม ผมไป
เอ้ย เราเข้าไปไม่ได้นะถึงใส่ชุดเกราะ เยอะแค่ไหนโดนนัดเดียวตายเลยนะแข็งเป็นหินเลย
โอ้
เราต้องคาผ้าปิดตาก่อน
ครับภาพปิดตาด้วยเฮ้ยแต่ทุกคนเราเจอนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดนี่ก่อน
เดี๋ยวต้องมีผ้าปิดตานะเข้าไปตายเลยนะ เดินใหม่นะ <laughs> แป๊บนึงหาผ้าปิดตาก่อนคาบไงวะ
เหล็กผม
คือถ้าลงไปแล้วเจอเลยเหรอหรือเข้าไปแล้วเจอเลย
ใช่มันอยู่ด้านล่างเลย
มาด้านล่างใช่ไหมเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะอย่าลงใช่ไหม
ใช่
ขอบขอบ
เออ
ขอบขอบไม่มีอะไรนะ
ห้ามไปกดสวิตช์อะไรมั่วนะมันจะแบบเป็นสวิตช์แบบเปิดประตูลงไปด้านล่าง
แล้วถ้าเราไม่ลงมันจะเป็นไง
ก็ไม่เป็นไรอะ
ไม่มีอะไรนะ
แล้วผม
ข้างในคือไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ไม่มีอะไรมันจะอยู่ด้านล่างหมดเลย
อ๋อผมเจอสวิตช์แล้วผมเจอสวิตช์แล้ว
อย่ากดนะอย่ากดนะมันจะเปิดประตู
ผมเจออีกอันหนึ่งแล้วครับคุณจะปั้นอย่ากดนะ
เฮ้ย เอ้ยผมเอายายแมงมุมด้วยอยากได้ธนู
ผมเจอเหมือนนางเงือกเลยอ่ะ
ตัวเย็น
ฮะ
อืม
ไม่ใช่มันคือม้าดินมังกรเหรอ
มาดินมาก่อน
มันเป็นม้าแล้วก็มีแบบ
มีด้วย
มีวานด้วยโอ้ยตรงนู้นมีวานด้วย
มันเป็นเหมือนแบบเป็นม้าแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นม้าน้ำอ่ะ
อ๋อม้าน้ำใช่ไหมผมเรียกม้าดินมังกร
ใช่ มันชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน
เราไปสู้
แต่ว่ามันสามารถจับได้
เราสู้กับปลาวาฬได้ไหม
นั่นไงปลาวาฬปะ
ใช่
โอเคผมว่าเราควรที่จะไปจากเกาะนี้หรือยังไงดี
เราควรไปมันไม่มีอะไรเลย
เราควรไปอ่ะเราไม่ควรเดินทางในทะเลนะทะเลแม่งยากกว่าบนบกนะ
เราควรไปทางไหนดี
มันจะมีมังกรทะเลด้วยอ่ะแบบมันจะโดดครั้งเดียวเราหายเลย
แล้วเราควรไปทางไหนดีคุณวิน
เราเดินแบบเราควรเดินกลับ
เราไปทางไหนอะ
เอ้ยเราลงถ้ำไหม
ทางเดิม
แล้วตอนเนี้ยเราสร้างถิ่นฐานก่อน
ใช่เราต้องมี biome ถิ่นฐาน
ใช่ใช่
แน่นอน
เราไปอยู่ตรงแม่มดไป
โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ biome นั้น ขอแบบเล็กๆก่อนอะเล็กๆไม่ต้องใหญ่
ผมเป็น pro player มากเลยตอนเนี้ยผมเป็น
มาก
pro player
เดี๋ยวเราค่อยย้ายบ้านทีหลัง
จริงจริงจริง โอเคนะครับทุกคนสำหรับ part แรกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ให้เห็นว่าเกมนี้ก็มีสัตว์ประเภทนี้อยู่นะครับสำหรับ part แรกก็ถือว่าเจอเปิดมาก็เจอหลาย ๆ อย่างเลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงกับ
ผมเจอผึ้ง
part ที่2ก็เดี๋ยวมาดูกันใน part หน้าแล้วกัน เกมนี้ ผมกับคุณวินและคุณข้าวปั้นไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย